ตอนต่อนะคะ รักตัวเอง episode ที่เป็นร้อยแล้วมั้งเนี่ยครูทำเรื่องรักตัวเองเยอะมากและครูจะไม่ย่อท้อใครจะถามครูทุกวันเลยนะมีคนถามครูคำถามนี้ทุกวันรักตัวเองเริ่มต้นยังไงครูจะตอบทุกวันครูจะตอบ จนกว่า คุณจะดีขึ้นจนกว่าคุณจะรักตัวเองได้ นะ ตอนต่อที่คราวที่แล้วที่ครูบอกว่าถ้าเราจะรักตัวเองได้เราต้องรู้จักตัวเอง ครูย้อนเทปนิดนึงนะ ถ้าครูบอกว่าสมมติคุณครูบอกว่าให้คุณรักสมศักดิ์แซ่ตั้งคุณรักเหรอ ใครวะ ครูบอกว่าให้รักสมศักดิ์สมศักดิ์ไหนวะ ไม่รู้จัก ไม่คุ้นเนี่ย สมศักดิ์ไหนแล้วไปรักทำไมล่ะก็ไม่รู้จักนั่นไงแบบนั้นเลย คุณต่อให้คุณรู้จักชื่อเขาแต่คุณไม่รู้จักตัวตนเขาคุณไม่เคยใช้เวลาร่วมกับเขาคุณจะไปรักเขายังไงอะถูกไหมเพราะฉะนั้นการที่คุณไม่ค่อยใช้เวลากับตัวเอง แล้วคุณจะไปรักตัวเองลงเหรอคนที่รักตัวเองไม่ลงเนี่ยนะไม่ค่อยรักตัวเองจะติดเพื่อนติดเพื่อนติดคนนั้นติดคนนี้ติด ทำอะไรตามกระแสนิยมเขาไปแห่ไปไหนไปไม่ได้ถามตัวเองว่าเฮ้ยแกอยากไปป่ะ สังเกตได้ง่ายนะจะทำใช้ชีวิตไหลไปตามกระแสเฮ้ยมันต้องไปร้านนั้นต้องไปเช็คอินต้องไปเฮ้ยต้องโพสต้องให้คนอื่นรู้สึกว่าฉันมีนั่นแต่ถามตัวเองว่าเคยถามตัวเองไหมว่าเฮ้ยเหนื่อยป่ะวันเนี้ย แกเหนื่อยไหมแกใช้ชีวิตให้คนอื่นประทับใจอ่ะแกไม่เหนื่อยเหรอเปลืองตังค์อ่ะไม่เอาตังค์ไว้ทำอย่างอื่นออกกำลังกายไปเข้ายิมเนี่ยเรียนโยคะครูถือศีลเนี่ยจองเวลาเนี่ยมาค้นหาตัวตนพัฒนาเนี่ยคือ คนไม่รักตัวเองเนี่ย จะทำให้ตัวเองลำบากจะพาตัวเองไปอยู่ในจุดที่ลำบาก ลำบากใจลำบากกาย โดยที่ ว่ะทำไมต้องทำแบบนี้วะหลายคนไม่รู้ว่าตัวเองไม่รักตัวเอง คือ ต้องช่วยคนที่เราไม่อยากช่วย คือบางคนมาหยิบยืมเงินสนิทก็ไม่สนิทใครก็ไม่รู้แล้วไอ้นี่ก็ประวัติก็ไม่ดียืมเงินคนแล้วก็ไม่ค่อยคืนแล้วเขามายืมเราเอาไงดีวะ ก็ให้มันยืมมาอ่ะเนี่ยไม่รักตัวเอง ไม่ปกป้องตัวเอง ไม่กล้าปฏิเสธคนอื่นเพราะอะไรเพราะเรารักคนอื่นมากกว่ารักเราเรารู้สึกว่าเฮ้ยถ้าเราไม่ให้มันยืมเราไม่ไปค้ำประกันให้มันเราไม่ไปช่วยมันเดี๋ยวมันไม่ยอมรับในตัวเรานะเว้ยเดี๋ยวมันไม่รักเราด้วย คนที่รักตัวเองจะไม่ทำแบบนี้ นึกออกไหม จะโปรเทคตัวเอง เช่นกัน เขานอกใจเขาคบซ้อนเขามีคนอื่น คนที่รักตัวเองนี่เดินออกไปเลยค่ะบ๊ายบายเชิญค่ะ next คนต่อไปมา ฉันมีค่าพอฉันเป็นคนดีฉันคิดดีพูดดีทำดีใฝ่ดีฉันเป็นผู้หญิงคุณภาพ ใครเดินออกไปมันพลาด ใครไม่ซื่อสัตย์มันพลาด มันนอกใจใช่ไหมไปเลยบ๊ายบายแล้วอย่ากลับมาปิดประตูปั้งใส่หาคนใหม่ที่ดีกว่านี้ นี่คือคนรักตัวเอง คนที่ไม่รักตัวเองจะทนอยู่ในความสัมพันธ์เน่าๆแล้วจะรู้สึกว่า เขาเลือกเราก็ดีแล้วแก ดูสิฉัน40แล้วอะไม่มีไอ้นี่ไม่เอาก็ไม่มีใครเอาแล้วนี่ไง เราคนที่ไม่รักตัวเองจะประเมินตัวเองต่ำ ให้ค่าตัวเองต่ำลดราคาตัวเองลงมา ลด standard ลงมา นี่แหละคือคนไม่รักตัวเอง ไม่คิดว่าตัวเองมีค่ามากกว่านี้ ไม่คิดว่าหัวใจตัวเองบริสุทธิ์ ของบริสุทธิ์แพงนะจ๊ะ ของที่ เหมือนเพชรอะเพชรแท้ ไม่ใช่พวกเก๊ไม่ใช่พวกปลอมอะมันแพงนะ เห็นคุณค่าของความแพงของตัวเองไหม ผู้ชายเขาจะไปหาผู้หญิงสตรอเบอรี่แค่ไหนก็ได้หาง่ายจะตาย นะหน้าไหว้หลังหลอกคนขี้นินทาต่อหน้าอย่างลับหลังอย่างผู้หญิงอย่างนั้นคนผู้ชายผู้หญิงผู้ชายอย่างนั้นหาที่ไหนก็หาได้ แต่คนอย่างเราอะ รักเดียวใจเดียว ซื่อสัตย์ นะ จิตใจดี ไม่คิดร้ายต่อใคร เราดีขนาดนี้มันยังนอกใจมันพลาดหรือเปล่า มันเจ้าชู้มันพลาดหรือเปล่ามันพลาด ถ้าคุณรักตัวเองคุณจะมองแบบนี้ แต่ถ้าคุณไม่รักตัวเอง คุณจะคิดว่า ทำไงได้อะไม่มีไอ้นี่ก็คงไม่มีใครละอ๋อหรือถ้ามันเลือกเราอะแสดงว่าเรามีค่า อ๋อหรือถ้ามันไม่เลือกเราก็แสดงว่าเราไม่มีค่างั้นเราต้องพยายามตื้อเขาเราต้องพยายามยื้อเขาไว้เราต้องดึงเขาไว้ให้เขาอยู่กับเราให้ได้ แม้เราจะต้องยอม แม้เราจะต้องแบบ ให้เขาด้อยค่า แม้เราจะต้องลดราคาลงมา ขอให้เขาซื้อ ขอให้เขาต้องการเรา เพราะถ้าเขาไม่ต้องการเรา แสดงว่าเราไม่มีคุณค่าว่ะ ครูไม่ได้ประชดนะ ฟังดูเหมือนครูประชดนะ แต่นี่คือสิ่งที่คนไม่รักตัวเองคิดแบบนั้นจริงๆ บวกกับ แล้วคนไม่รักตัวเองนะ มันเหมือนกับเป็นไก่กับไข่มันเป็นวงจร คนไม่รักตัวเองจะเจอความสัมพันธ์เน่าๆเสมอ เพราะว่าอะไรรู้ไหม เพราะคนไม่รักตัวเองจะดึงดูด narcissist คนที่เป็นบุคลิกภาพผิดปกติชนิดหลงตัวเอง narcissist จะเอาตัวเองเป็นศูนย์กลาง narcissist จะ lack of empathy เพราะฉะนั้นคนที่รักตัวเองไม่ใช่เป้าหมายของ narcissist เพราะอะไรรู้ไหม เพราะคนที่รักตัวเองพอเจอ narcissist แบบ ไปเล่นตรงนู้นไป เพื่อนเล่นเหรอ ฉันเป็นเพื่อนเล่นเหรอ มาด้อยค่าแบบเนี้ย ตลกละ ตลกไป ไปหาอะไรทำไปเล่นตรงนู้นไป นี่คือคนที่รักตัวเอง คนที่รักตัวเองเนี่ย อย่าว่าแต่เขาตบเขาตีเลยนะ แค่พูดอะไรมาหยามกันนี่คือบ๊ายบายบล็อกค่ะ นึกออกยัง เพราะคนที่เขาบล็อกหลายคนเนี่ยเพื่อนบล็อกเพื่อนไม่คบนะ จำไว้นะ คุณจะต้องไปแตะอีโก้เขาแน่ คุณต้องไปทำอะไรให้เขารู้สึกว่าเขาไม่โอเคกับคุณ แต่คุณอาจจะไม่ได้ตั้งใจก็ได้ คุณอาจจะไม่รู้ตัวก็ได้ ว่าคุณเป็น toxic แต่เขารักตัวเองเขา protect เขาบล็อกคุณไปเลย ไม่ใช่เขาเกลียดคุณบางทีบางคนนะบอกว่าทำไมเพื่อนเลิกคบ ก็แสดงว่าคุณมีอะไรบางอย่างที่คุณต้องปรับปรุงตัว คุณอาจจะไปแตะอีโก้เขา คนที่รักตัวเองจะมีอีโก้ค่ะ มีอีโก้ มีอีโก้แล้วก็ปกป้องตัวเองด้วย เพราะฉะนั้นผู้หญิงที่รักตัวเองเมื่อรู้ว่าผู้ชายคบซ้อนเมื่อรู้ว่าผู้ชายนอกใจ แตะอีโก้เขาปั๊บเขา บล็อก เลิก หย่า เริ่มต้นใหม่ กลับมา หารักตัวเอง เขาไม่จำเป็นต้องมีใหม่ เขาไม่จำเป็นต้องการใครมาเติมเต็ม เขาโอเคกับชีวิตเขา เขามั่นใจ ว่าคนอย่างฉันดีพอที่จะ คู่ควรกับคนที่รักเดียวใจเดียว เพราะฉัน เป็นคนเป็นไม่ใช่ผู้หญิงที่แบบ ไม่ใช่ผู้หญิงที่เรียกนะ ไม่ใช่พวกมั่ว ไม่ใช่สำส่อนนะพูดง่ายไม่ใช่สำส่อน ไม่ใช่แบบง่ายใครก็ได้ ใครที่จะเข้ามาในชีวิตฉัน เขาต้องศีลเสมอ คุณภาพเสมอ คุณภาพในที่นี้ไม่ใช่ว่าขับรถแบรนด์หรูระดับเดียวกันไม่ใช่ค่ะ คุณภาพใจค่ะ คุณภาพใจเสมอกัน จริยธรรม คุณธรรมนะคะ ศีล จาคะ คุณภาพความคิดระดับเดียวกัน และถ้ามันไม่ใช่ บ๊ายบายค่ะ เขา say no เลยนะ คนที่รักตัวเองจะมีความหยิ่งนิดๆ ถ้าเราเห็นว่า เอ๊ะ คนคนนี้มันดูหยิ่งจังเลยวะ ทำไมเขาเก่งจังเลย ดูเขาแบบเขามั่นใจนะ เขากล้าปฏิเสธคนด้วยแก เวลาเขาปฏิเสธเขาปฏิเสธเลยนะ ไม่เห็นเขาต้องหาข้อแก้ตัวเลย วิธีสังเกตคนไม่รักตัวเองนะ เวลาปฏิเสธอะไร จะพยายามหาเหตุผลมาว่า ทำไมต้องปฏิเสธ นึกออกไหม รู้สึกเหมือนตัวเองติดหนี้เขาอะ ต้องพยายามหาเหตุผล สมมติว่าเพื่อนชวนไปไหน เอาวันหยุด วันหยุดเนี่ย เฮ้ย ไปดูหนัง ฉันอยากไปดูนะ จูราสสิก ปาร์คกำลังเข้ามา ไปดูหนัง คนที่รักตัวเองบอกไม่สะดวก ไม่เป็น แกไปก่อนแล้วกัน คือไม่ได้ปฏิเสธแบบไม่ได้ปฏิเสธแบบใจร้าย ไม่ได้อย่างเงี้ย แต่ว่าเขาปฏิเสธสั้นๆห้วนๆ แบบประมาณนี้ ประมาณแบบ เฮ้ย เราไม่สะดวก พวกเธอไปก่อนแล้วกัน ไว้โอกาสหน้า จบ เขารู้สึกว่าเขาไม่ได้ติดค้างใคร เขาแค่ไม่สะดวก เขาอาจจะแบบอยากจะไปทำอย่างอื่น ไม่อาจจะไม่ชอบหนังเรื่องนี้ อาจจะแบบอยากนอนอยู่บ้าน เขาบอกว่าเฮ้ยเราไม่สะดวกไว้โอกาสหน้าแล้วกัน แล้วเขาก็รูดซิปเลย แล้วใครถามอะไรต่อเขาก็ไม่ตอบ ไม่จำเป็นต้องตอบ นี่คือคนที่รักตัวเอง รู้ในสิทธิ คนที่ไม่รักตัวเองค่ะ ตัดภาพมาที่คนที่ไม่รักตัวเองนะ เฮ้ยแก อาทิตย์นี้ไปดูไดโนเสาร์กัน แกเราก็อยากไปอะนะ แต่พอดีเรา ต้องพาแม่ไปเนี่ย ธุระแม่เราพอดีเขาเป็นเบาหวานน่ะ ต้องไปตรวจน้ำตาล แล้วก็ต้องพาไป แล้วก็เรา คือนะ คุณพยายามจะอธิบายว่า เฮ้ย พอดีเราเนี่ย เราว่าไม่ ขอโทษทีนะ ขอโทษ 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 แล้วคุณทำให้เขา คุณรู้สึกว่าคุณผิด ที่ปฏิเสธคนอื่นว่าเขาแค่ชวนคุณไปดูไดโนเสาร์ ดูหนัง สมมติว่าดูไดโนเสาร์เนี่ย ชวนคุณไปดูหนังวันอาทิตย์นี้แล้วคุณไปไม่ได้ แต่คุณเนี่ยไปพยายามจะแบบ เฮ้ย ฉันไปไม่ได้จริงๆ พอดีฉันว่า นู่นนี่นั่น เล่า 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 เหมือนกับคุณทำผิดอ่ะ นี่ไง เขาเรียกคนไม่รักไม่มั่นใจในตัวโอกาสสูงมีโอกาสคนที่ทำแบบนี้มีโอกาสสูงมากเป็นคนไม่รักตัวเองค่ะ เพราะคุณรู้สึกว่าตัวคุณมีค่าน้อยกว่าเพื่อน ตัวคนที่ไม่รักตัวเองจะรู้สึกว่าตัวเองมีค่าน้อยกว่าคนอื่นเวลาตัวเองปฏิเสธคนอื่นมันจะดูเหมือนกับว่าเฮ้ยจริงเหรอเดี๋ยวเพื่อนไม่รัก เพราะอะไรรู้ไหมเพราะว่าเราไม่รักตัวเองเราจะคิดว่าคนกลัวว่าคนอื่นจะไม่รัก เพราะขนาดฉันยังไม่รักตัวเองเลยแกรักฉันเถอะ แกรักฉันที เพื่อน มาฉวยโอกาส เพื่อนมาเอาเปรียบ เพื่อนล้ำเส้น เพื่อนด้อยค่าพูดจาไม่ดีกับเรา เราก็ ไม่เป็นไรหรอกมันก็ปากมันเป็นงั้นเองอ่ะอย่าไปว่ามันเลยเดี๋ยวมันไม่คบ แล้วก็เก็บเอาไว้เก็บความรู้สึกไม่โอเคไว้ ทนทนทน เวลามีความสัมพันธ์แฟนพูดจาด้อยค่าเรา เขาก็อย่างนั้นแหละ เขาก็ปากร้ายใจดีอ่ะ ถึงเขาจะพูดไม่ดีแต่บางครั้งเขาก็ดีกับฉันนะ จริงๆครูเคยเจอถึงขั้นที่แบบบางทีครูแอบของขึ้นนะแบบรู้สึกแบบทำไมพูดอย่างเนี้ยผู้หญิงอะบอกว่าถูกสามีทำร้ายร่างกายไง แต่เวลาดีเขาก็ดีนะคะครู แหมบางคนขำเลยนะหลายคนที่รู้สึกแต่ว่าเฮ้ยครูทำไมมาพูด เธอไม่ใช่คนเดียวที่เจอเคสนี้ครูเจอเคสแบบนี้ขอโทษนะเป็น10ค่ะคุณไม่ใช่คนเดียวคุณไม่ใช่ศูนย์กลางของจักรวาลนะ เป็น10ที่พูดแบบนี้ เวลาดีเขาก็ดีนะคะครูเขาก็ไม่ได้ทำร้ายหนูตลอดหรอกส่วนใหญ่จะตอนเขาเมาอะเวลาเขาเมาเขาอะไรเงี้ย โอ้โหอ๋อแปลว่าเมานี่ตบได้ เวลาดีเขาก็ดี เวลาไม่ดีเขาก็ตบหนูได้เตะหนูได้ ขอโทษนะคะสำหรับคนรักตัวเองนะ ไม่ว่าเองจะอยู่ในอารมณ์ไหนไม่ว่าคุณจะอารมณ์ดีอารมณ์เสียหรือว่าเจออารมณ์ไหนฉันไม่ใช่ที่รองมือรองตีนใครทั้งนั้น นี่คือคนที่รักตัวเองเขาปกป้องตัวเองเขาไม่มานั่งปกป้องคนอื่นคนที่ไม่รักตัวเองเนี่ยนะ จะปกป้องคนอื่นทั้งที่คนอื่นทำร้ายเรา สามีตบคุณตีคุณคุณไปปกป้องเขาว่ามันก็มีช่วงที่ดีนะครู เวลาเขาดีเขาก็ดีนะ งงไหมงงดิสำหรับคนรักตัวเองจะฟังจะเข้าใจครูเลยจะแบบ บ้าไงไปเอาตรรกะที่ไหนมา เวลาดีเขาก็ดีเขาไม่ได้ตบตลอดหรอกนะเขาตบเป็นบางครั้งเขาตบตอนเขาโมโหเขาตบตอนเขาเมา อ่ะแล้วเธอใช้ชีวิตอยู่บนเส้นด้ายเธอไม่รู้วันไหนมันเมากลับมาคุณจะรู้ไหมล่ะเธอต้องคอยระวังเหรอเฮ้ยวันนี้มันเมาเปล่าวะ วันนี้มันอารมณ์เสียหรือเปล่า แล้วคุณรู้ได้ไงว่าวันหนึ่งเขาจะไม่พลาด ออกข่าวเยอะแยะสามีกระทืบเมีย กระทืบดับ สามียังนอนต่อมันไม่รู้ว่าตายเพราะทำไมไม่รู้ว่าเมียตายรู้ไหมก็กระทืบอย่างนี้มา5 ปีแล้ว6 ปีแล้วกระทืบทีไรก็มันก็ ช้ำในเดี๋ยวมันก็กินยาเดี๋ยวมันก็หายวันหลังโมโหก็กระทืบอีกปรากฏว่ามีบางวันกระทืบ โดนจุดสำคัญอาจจะจิกหัวไปฟาดโดนทับดอกไม้ตายขึ้นมามีหลายคน กระทืบ ออกข่าวเยอะแยะ นะ อ้างโกหกว่าตกบันไดอย่างเงี้ยถ้าเกิดว่าญาติไม่ติดใจเนี่ยเชื่อไหม ตายฟรี ผู้หญิงตายฟรี จริงๆนะเกิดว่าญาติไม่ติดใจแต่ถ้าเกิดญาติติดใจเอ๊ะตกบันไดอะไรทำไมมันมีร่องรอยฟกช้ำตรงนั้นตรงนี้ด้วย ปรากฏว่าทำร้ายร่างกายจนถึงแก่ชีวิต แล้วก็โทรแจ้งตำรวจบอกว่า แจ้งเรียกโรงพยาบาลบอกว่าเมียตกบันไดมันมีแบบนี้จริงๆเพราะอะไรแล้วทำไมเขาถึงทำร้ายร่างกายผู้หญิงคนนี้ได้นะผู้หญิงที่ถูกทำร้ายร่างกาย ก็เขาต้องเห็นสัญญาณอะไรบางอย่างว่า you okay ก็ you ไม่รักตัวเอง นึกออกไหมอะไรก็ตามที่ทำได้ครั้งที่หนึ่ง แน่นอนมันเป็นเรื่องประจำจ้ะ ก็ในเมื่อทำได้ครั้งแรก ตะโกนใส่หน้าได้ ด่าหยาบคายได้อ่ะด่าหยาบคายได้อันนี้ยอมเว้ย เพราะเขาหาเลี้ยงหนูอะนั่นไงเอายอมอ่ะด่าได้ ตะโกนใส่หน้าได้ ขว้างของใส่ได้ มันจะค่อยๆเพิ่มไง ขว้างของใส่ได้ผลักได้เว้ยพอผลักได้ต่อไปตบได้ พอตบได้ต่อมาเตะได้ด้วย เอาสิ มันเกิดจากอะไร มันเกิดจาก เหยื่อหรือว่าผู้หญิงที่ถูกทำร้ายเนี่ย ไม่รักตัวเองคนที่รักตัวเองนะ เอาง่ายๆแค่ตะโกนใส่ก็ไม่ได้แล้วนะ แค่ผลักนี่ก็ไม่ได้แล้วนะ เงื้อไม้เงื้อมือไม่ได้แล้วนะอย่าถึงขั้นว่ามาทำร้ายร่างกายขนาดนี้ รู้ไหมว่า ในปีหนึ่งใน มันมีผู้หญิงที่ เสียชีวิตจากการถูกสามีทำร้าย ถึงไม่เสียชีวิตก็เสียจริต เหมือนบ้านะ ชีวิตอยู่บนเส้นด้ายเดินอยู่บนเปลือกไข่ ไม่รู้ว่าวันนี้สามีกลับมาจะเมาหรือเปล่าไม่รู้มันจะอารมณ์เสียอะไรไหมไม่รู้จะโดนทำร้ายเมื่อไหร่ คุณจะใช้ชีวิตอย่างนั้นจริงๆหรอ หรือจะหันมารักตัวเอง เวลารักตัวเองเนี่ยไม่ใช่ว่าแต่งงานแล้วไปเจอคนอย่างนี้แล้วค่อยมารักตัวเองนะจริงๆต้องเลือกตั้งแต่แรกเลยต้องดู red flag ตั้งแต่แรกต้องศึกษาตั้งแต่แรก การแต่งงานไม่ใช่เรื่องเล็ก ไม่ใช่แค่ว่าอุ๊ยสเปคค่ะชอบเกาหลีกงยูไม่ได้นะไปเอารูปร่างหน้าตาไม่ได้นะ เราแต่งงานกับสันดานของเขาด้วยเราแต่งงานกับทุกอย่างของเขาเลยเรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่มากๆเวลาในคลิปหมดแล้วใครต้องการปรึกษาครูแอดไลน์ 0897456111 จองเวลาค่ะ